อันนี้เป็นกระทะเพลาลอยขอบ 14 นะครับ กว้าง 7.5 เราจะส่งไปกาฬสินธุ์นะครับ โหเก็บไว้นานแล้ว <laughs> ก็ยังใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้งาน คู่นี้เราส่งไปกาฬสินธุ์นะครับ กระทะเพลาลอย L นะฮะ มีจุบลมไปให้นะครับ โหสวยงาม หนึ่งคู่นะครับ บินไปกาฬสินธุ์ กว้าง 7.5 นะครับ ขอบ 14ขอดูนิดนึง อยู่ตรงไหนเอ่ย ที่เขาเขียนไว้อ๋อนี่ครับ 14 7.5 นะครับ ส่งไปกาฬสินธุ์ครับหนึ่งคู่ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ อยากได้กระทะรุ่นไหน บอกเราได้นะ คู่นี้ส่งไปกาฬสินธุ์วันนี้ อึ๊บ เดี๋ยวเราแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้ามาก ๆ นะครับ